สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง แอลฟี่ Family Gang นะคะ แล้ววันนี้เราก็จะมาเก็บผลไม้ในสวนกันค่ะไปกัน ก่อนแรกก็คือบักมี่นะคะ บักมี่ก็คือขนุนนะคะ ในภาษา อีสานกันนะคะ ไง เด็ดมา นี่ กินไหม
เดี๋ยว
หวานมาก อร่อยมากค่ะ หวานมาก อร่อยมากค่ะ
มัม
หมดแล้ว แข็งหมดแล้ว
หวาน
หวานค่ะ
แข็งหมดแล้ว
แก้วน้อยของขนุนนะคะ กินให้หมดแล้วก็ไป เด็ดชมพู่ต่อค่ะ หวานมาก แต่ที่จริงเขาเด็ดมาแล้ว แล้วเขาก็ปอกเรียบร้อยแล้วด้วย ตรงนั้น ยาวมา จากนั้นคือสวนของเราฮะ
นะไม่แย่ทำไมอะลูก
สดๆจากต้นนะฮะ
นะ
ยังขมๆยางอยู่เลยนะฮะ แล้วก็มีแก้วมังกรด้วยนะฮะ แต่ยังไม่ปอกกินนะ
นะจะไปแย่ทำไมน่ะฮะ
เพิ่งเด็ดมาค่ะ ไปตรงโน้น ผลไม้เราสวนมี3ชนิดจีชนิดนะคะ ขนุน
ใครเรียกใครเรียกอ่ะ
มันเบอรี่
เดี๋ยวป้อมเรียกแล้วขนมเนี่ย
ชมพู่
ทิ้งขนมทิ้งก่อนทิ้งขยะก่อนทิ้งขยะก่อน ทิ้งไม้ก่อน
แก้วมังกร
เอาไม้ทิ้งก่อนไม้อะ
แล้วก็มะม่วงด้วยค่ะ
ขอบคุณใครอ่ะ
อ๋อแล้วก็6ก็คือกล้วยค่ะ เดี๋ยวตัดตอนไปกินเสร็จเลยนะคะ
แม่จะมาแม่จะมา
ขอน้ำหน่อยค่ะ ขอน้ำให้นางเอกหน่อยค่ะ
มองเห็นงู
หยิบเอง กินน้ำแล้วชื่นปากสดชื่น ไปกัน ต่อไปเราก็จะไปรีวิวแชมพู นี่นะคะก็คือต้นมะม่วงนะคะ แล้วก็ มัน ออฟ มันเบอรี่นะคะเนี่ย แต่ว่า มันเบอรี่มาอยู่กับชมพู่ นี่ หา เฮ้ย เฮ้ยชมพู่ตก เฮ้ย มันเบอรี่มาอยู่กับชมพู่เลย นี่ก็มันเบอรี่ แปลกมากนี่คือชมพู่ มันเบอรี่มาอยู่กับชมพู่ได้ไง แดงแป๊ดด้วยนะ นี่ อีกลูกหนึ่ง มันมี4ลูก ไปเร็ว ไปเราจะไปล้างกันได้ เอากินกันแฮะ แดดร้อนมาก ล้างแล้วนะฮะ
น้องเล่นน้ำ
จะได้เล่นน้ำนะ
ชอบน้ำมัน
นี่ไม่เอา เอากล้องแล้วนี่ โห เปลือกบางมากเลยนะคะเหมือนชมพู่มะเหมี่ยวเลยแต่ไม่ใช่นะ
ดีนะเดินดีๆนะ ไปกินขนม
โอ้ น่าจะอร่อยมากเลยนะคะเพราะว่ามันแดงมาก ดูสิ แต่อันนี้ไม่ค่อยสุกเท่าไหร่ ไม่ค่อยสุกเท่าไหร่ แต่ก็น่าจะกินได้มั้งก็คือไม่รู้นะคะ แต่ละภาษาก็จะเรียกว่าอะไรเลย โอ้โห เนื้อกระเด็น เนื้อกระเด็นออกเลย เมื่อกี้ฉันไม่แค่นะ เนื้อนี่ อุ้ยเนื้อขาวมากแก ดูดิ ไปกัน จะไปแซมบอง เดี๋ยวเราค่อยมา
ไปมันร้อนมันนี่เหรอ
แล้วดูรองเท้า โอ้ยคือฉันใส่รองเท้าของกัสด้วยนะ
เป็นอยู่นี่ลูกร้อน
แล้วดูของมันใส่ของฉัน เนี่ยก็คือของฉัน แล้วดูของมัน
ร้อนเหลือเกิน
นะ
แม่ก็ลงหมดแล้ว
กินลูกเล็กก่อนละกัน เพราะมันเป็นสีแดง
คุณตูนหัวไม่ให้กันนะ
หวงเหรอ หวงเหรอ เดียวเหรอ
ใคร ใจดี
ขาดอยู่นะ
ใคร
ขอมั่งสิ
ใคร ชื่ออะไรอ่ะ ชื่ออะไร ยูนอนยูนอนยูนอนอยู่ในป่ายูนอนยูนอน ยูนอน
ขออนุญาตมีเสียงนะคะ
เหรอ
เสียงคนอื่นแทรกนะคะ
ยังเห็นที่ยืนยืนยืนยัน ยืนยืนยอนขนาดอยู่ในป่ามียืนยันยืนยัน เนี่ย
โตนี่โตนี่
เก่งอ่ะเดี๋ยวน้องแกงอะไรวะ
ตัวนี้เลย
แกงอะไรนะ
แกงเขียวหวานเลยนะไม่รู้
เขียวหวาน
ไม่อยากกินแกงเขียวหวาน
ไม่มีหนอนด้วย
ไอ้กัดเปลี่ยนนมกินยากินนมอะไรอยู่อะ
ก็กินนมเอ็นฟา
นมผงอยู่เหรอยังชงอยู่เหรอไอ้นั่นมันไม่ค่อยกินเลยแต่วันนั้นเอาไอ้นี่ให้มันกินลองดูก่อน
กินกล่องก็เหรอ ให้กินอะไรอ่ะ
เดี๋ยวจะไปยกกล่องไอ้ คาร์เนชั่นมันกิน
อ๋อมันกินเหรอ
เออมันกินก็เลยลองเอาซื้อให้มันมามันเพิ่งจะหมดนมผงอะเออแต่นมผงมันกินได้หมดเปลี่ยน แต่ไปถามแล้วยกลังเลยอ่ะมัน300
อ๋อโอเคทำไมลูก
กว่าบาทไง
อ๋อยกลัง
ยกเป็นลังดีกว่าไปไหนมาไหนก็สะดวก
เออสบายเออ
อ้วกเลยอ่ะ
นี่จะกินไปไหนมาไหนก็นมกล่อง
เออ
เออเอ็นฟาหรือว่านมกล่องใช่ไหม
เมื่อกี้แบบรู้สึกแบบ
นะ
อะไรกระดึกกระดึกในปากอ่ะ
ไปแล้วนู่น ไปตามพี่
ไม่ต้องไปลูกร้อน
ใส่รองเท้าพี่มาแล้วนะ
โอ้ย
เออ
ระวังหัวทิ่มนะแก
อ้วกเลยอ่ะ ของจริงนะคะ
นี่เลยเป็นมานี่แล้วลงไปลงไป
ไปเราจะไปให้อาหารปลากัน จะตามฉันมาทำไม นั่นป้ามาแล้วป้าหนิงมาแล้ว โอ้ยเจ็บเท้ามากเลยอ่ะ ใส่รองเท้าเด็ก มาช่วยคุณหอยกัน อ้าว เลดี้ เลดี้กอย สำหรับแค่นี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย